วันนี้เป็นเคล็ดลับที่ทุกคนได้ดูแล้วต้องหยิบกระดาษปากกามาจดไว้ครับเพราะมันเป็นความลับสวรรค์ที่จะเปิดเผย สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับพบกับผมธนากร ตันอาวัชนการซินแสมังกรครับ วันนี้เป็นเคล็ดลับที่ทุกคน ได้ดูแล้วต้องหยิบกระดาษปากกามาจดไว้ครับเพราะมันเป็นความลับสวรรค์ที่จะเปิดเผย เฉพาะของบ้านแต่ละหลัง สำคัญมากครับ ผมถึงจำเป็นต้องใช้ความลับที่อยู่บนจานเข็มทิศทั้งหมด ออกมาวางแล้ววิเคราะห์ว่าบ้านคุณใน8ทิศนั้น ทิศไหน ความรวย อะไรมาก่อนนะครับ โดยผมจะเริ่มบ้านที่ประตู หันไปทางทิศใต้ บ้านนี้เป็นบ้านของคนธาตุไฟ ไฟนั้นแสดงถึงความเป็นมีชื่อเสียง บ้านนี้ถ้าใครอยู่จะมีโอกาสร่ำรวยก่อน ไม่ได้แต่มีชื่อเสียงก่อนถึงจะร่ำรวย คุณต้องนำเคล็ดลับนี้ไปใช้นะครับ ทำให้มีชื่อเสียงก่อนโด่งดังเงินมันถึงจะไหลตามนั่นประตูทิศใต้นะครับ ส่วนมุมมาทางตะวันตกเฉียงใต้ครับ ตะวันตกเฉียงใต้นั้นเป็นกลุ่มของธาตุดิน ทิศนี้เป็นทิศผีบ้านผีเรือน เป็นทิศของบ้านคนที่มีครอบครัวก่อน ไม่ใช่บ้านชายโสดไม่ได้บ้านหญิงโสดเป็นบ้านที่มีชีวิตคู่เป็นครอบครัวอยู่ แล้วถึงจะรวยถึงบอกว่าบ้านหันประตูทิศนี้แต่งงานก่อนถึงจะรวย ผมขยับมาต่อ สำหรับบ้านที่หันไปทางทิศตะวันตกครับ บ้านทิศตะวันตกเป็นบ้านที่ต่อสู้ดิ้นรน คนไทยไม่ค่อยชอบตะวันตกแต่รู้ไหมครับบ้านตะวันตก ถ้าคุณอยู่บ้านตะวันตกแล้วมีลูกในบ้านนั้นคุณจะรวยครับ อันนี้มันเป็นเคล็ดลับนะครับถ้าไม่มีลูกคุณยังเหน็ดเหนื่อยอยู่แต่ถามว่าไม่จนทุกทิศไม่มีจนแต่พอมีลูกแล้วบุตรบริวารจะส่งเสริมให้คุณได้ร่ำรวยขึ้นครับ ผมพลิกมาต่อตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือครับ ตะวันตกเฉียงเหนือนี้เป็นทิศของคนจีนเขาเรียกว่าเสามังกรลง ใครบ้านอยู่ทางทิศนี้ มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมาก่อนอย่างอื่น แสดงว่าคุณอยู่นะครับในสมัยโบราณนะครับ เราจะบอก เตี่ยผมก็เคยสอนว่าสมัยก่อนถ้าบ้านอยู่ทิศนี้นะครับ เวลาวันไหน เกิดมีคนเฒ่าคนแก่อายุมากๆเดินมาขอความช่วยเหลือเขาเรียกว่าเทวดากำลังส่งผู้อุปถัมภ์มาช่วยเหลือคุณอย่าเขียมอย่าขี้เหนียวสมัยก่อนมีขอทานแก่ๆมาเนี่ยเขาให้รีบให้ตังค์ไปเลยครับน้อยมาก ก็จะได้ครับดังนั้นตะวันตก เฉียงเหนือ มีผู้อุปถัมภ์จะทำให้คุณร่ำรวยครับ เรามาดูต่อครับผมก็ต้องมาก้มๆดูตรงนี้ครับมาทิศเหนือครับ บ้านที่อยู่ทางทิศเหนือคือธาตุน้ำธาตุน้ำนั้นการไหลน้ำนั้นคล่องครับ ถ้าคุณซื้อบ้านทิศเหนือ คุณต้องมีอาชีพที่แน่นอนก่อน ประเภทที่ยังไม่มีอะไรเลยอยู่ๆไปซื้อบ้านแล้วไปคัดเลือกว่าตั้งใจจะขายอะไรอันนี้จะเคว้งคว้างอยู่นานแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีอาชีพแน่นอน อาชีพที่คุณเข้าไปอยู่จะส่งเสริมให้คุณรวยด้วยอาชีพที่คุณถนัด อะไรก็ได้แต่ทิศเหนือต้องเขาเรียกว่าประกอบธุรกิจหรือมีอาชีพก่อนแล้วเข้าถึงจะรวย เราหันมาดูทางตำแหน่ง ตะวันออกเฉียงเหนือครับหรือทิศอีสาน บ้านประตูนี้เราเรียกว่าบ้านยุคแปดบ้านแห่งความร่ำรวยแต่จะร่ำรวยได้อย่างไร บ้านหลังนี้ต้องมีคนเรียนเก่งหรือคนที่รับราชการหรือคนที่เกี่ยวกับเป็นครูบาอาจารย์ผู้สอนคนเป็นหมอเป็นอะไรครับเป็นผู้ให้ทั้งหมด บ้านหลังนี้จะส่งให้ผล คุณเรียนง่ายขึ้น และมีโอกาส รวยเพราะ ความรู้ ยิ่งเป็นครู ยิ่งดีมากเป็นที่ปรึกษาก็ยิ่งดีสำหรับบ้านตะวันออกเฉียงเหนือครับ ผมหันมาทางบ้านตะวันออกครับ บ้านตะวันออกเป็นบ้านมังกรนะครับ บ้านมังกรนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ บ้านนี้เป็นบ้านเกี่ยวกับการมาสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นบ้านครอบครัวครับ บ้านนี้ ถ้าคุณมีลูกชายคนโตเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ตะวันออก คุณนอกจากจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว ความร่ำรวยจะเกิดขึ้น ขอให้มีลูกชายคนแรกนะครับบ้านตะวันออกนั้น จะ เจ๋งขึ้นครับมาเรามาดูอีกทิศนึงครับเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ บ้านนี้นะครับ เป็นบ้านวิชาการ บ้านการเรียนรู้ เป็นบ้าน ทิศเดียวในวิชาฮวงจุ้ยคือธาตุลม บ้านนี้ประตูต้องรับลมเพราะลมจะพัดดีสำหรับทิศนี้แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านค้าขายแล้วร่ำรวยครับ ไปโชว์หวยหรืออะไรเป็นร้านค้าทั้งนั้นนะครับ อันนี้ดีมากครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านแห่งการมีข่าวดีมาเนืองๆครับเพราะฉะนั้นนี่คือบ้านทั้ง8ทิศนะขอให้คุณพิจารณาแล้วนำมาใช้ว่าเราอยู่ไม่รวยเพราะเรายังไม่มีอะไร เราก็เลือกตัวที่จะมาเสริมเช่นยังไม่มีชื่อเสียง เราก็เอารูปภาพคนที่มีชื่อเสียงมาติดเอาไว้คุณลองดูครับใช้เคล็ดลับตัวนี้มาใช้แล้วคุณจะอยู่บ้านรวยกันทุกทิศโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ